คลิปนี้เฟซจะมารีวิว NuPhy Air เจ็ดสิบห้า V สอง และ Air เก้าสิบหก V สอง คีย์บอร์ด Low Profile ไร้สายที่พรีเมียม แต่โทนสีน่ารักใช้งานกับ Mac โอ เอส ได้ในเวอร์ชันนี้ปรับอะไรมาบ้าง หรือคนที่มีเวอร์ชันหนึ่งอยู่แล้วจะอัปเกรดมาดีไหม คลิปนี้เฟซมาป้ายยาให้ฟังค่ะ 안녕ชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าแบรนด์ NuPhy เฟซจะไม่ได้หยิบมารีวิวบ่อยๆ แต่ก็ทำข่าวอยู่เรื่อยๆนะ โดยตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายในไทยจะเป็นตัว Air เจ็ดสิบห้า V สอง และ Air เก้าสิบหก V สอง ที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูของด้านในกันค่ะว่าจะได้อะไรมาบ้าง โดยทั้งสองรุ่นจะมีของที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่จะต่างกันที่เรื่องของไซส์ โดยจะมีใบคู่มือใบ คิว แอนด์ เอ อะไรต่างๆ สติกเกอร์ไว้ตกแต่งเพิ่มเติมกับคอม หรือว่าแปะที่ตัวคีย์บอร์ดก็ได้ ส่วนของฝั่งคีย์บอร์ดมาพร้อมกับฝาครอบกันฝุ่นพลาสติก Accessory จะมีสายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี A to C ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap มี keycap เสริมสำหรับใช้งานกับ Windows ได้ เดิมๆจะใส่มาเป็น Mac โอ เอส มีสวิตช์ demo มาให้ สี่ ตัว และสุดท้ายตัว ยู เอส บี Receive สำหรับ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ โดยจุดที่ถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาจาก วี หนึ่ง เป็น วี สอง เดี๋ยวเฟซมาสรุปให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ไวๆ ตัวการดีไซน์ภาพรวมก็ยังมีความคล้ายเดิม แต่มีสีใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือ Basalt Black หรือสีดำกรมท่า และจากเดิมที่ตัว Air เจ็ดสิบห้า วี หนึ่ง ใช้ขาตั้งแบบ Magnetic Feet หลายๆคนอาจจะเผลอทำหายได้ ใน วี สอง ก็จะมีการเปลี่ยนขาปรับระดับเป็นแบบตัว Air เก้าสิบหก แล้ว ถัดมาตัว Keycap อัปเกรดจาก Dye Sub เป็น Double Shot ทั้งหมด ทำให้การใช้งานระยะยาวฟอนต์ไม่มีทางลอก ตัวโครงสร้างด้านในจากเดิม Air เจ็ดสิบห้า วี หนึ่ง ไม่ได้มีการ mod โฟมมาให้ แต่ วี สอง มีการ mod โฟมมาให้เรียบร้อยเหมือนกับ Air เก้าสิบหก วี สอง ตรง Space Bar มีการเพิ่มซิลิโคนมาให้ทั้งสองรุ่น ช่วยให้การกดปุ่ม Space Bar มีความแน่นมากขึ้น วี สอง มีการอัปเกรดแบตเตอรี่เยอะมากขึ้น Polling Rate จากเดิมที่ ห้าร้อย เฮิรตซ์เป็น หนึ่งพัน เฮิรตซ์ช่วยลด delay ตอนพิมพ์งานหรือว่าเล่นเกม แล้วที่น่าสนใจคือเรื่องของซอฟต์แวร์ เปลี่ยนมาใช้เป็น web-based ผ่านเว็บไซต์ วี ไอ เอ เรียบร้อย ทำให้การใช้งานสะดวกมากขึ้น ไม่ได้จำกัดแค่ Windows เหมือนกับในรุ่น วี หนึ่ง ถ้าเราย้อนกลับไปดู NuPhy Air รุ่นแรกๆเนี่ยการดีไซน์สเปคของ Air เจ็ดสิบห้า วี หนึ่ง Air เก้าสิบหก วี หนึ่ง ก็จะมีdetail แตกต่างกันในหลาย ๆ จุด แต่ใน วี สอง นี้เพื่อนๆจะได้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเลือกไซส์ที่ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆกันได้เลย ไม่ต้องห่วงของในฝั่งสเปค หากเน้นความกระทัดรัดพกพาง่าย พกไปคาเฟ่ วางบน MacBook ได้ วางแล็ปท็อปได้ แนะนำเลือกเป็นไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลอง test มาแล้วใช้งานบน MacBook ค่อนข้าง work เลย หรืออยากได้ไซส์ครบๆ มีnumpad ปุ่มไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก ใกล้เคียงกับ Full Size ก็ขยับมาตัว Air เก้าสิบหก วี สอง ซึ่งเป็นไซส์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์มี หนึ่งร้อย ปุ่ม และแน่นอนว่าตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard แบบ Low Profile ด้านที่หนาสุดยังหนาเพียงแค่ หนึ่ง หนึ่งจุดหก เซนติเมตรเท่านั้น พอๆกับหนังสือเล่มหนึ่ง แต่เห็นบางๆแบบนี้งานเขาไม่ก๊อกแก๊กเลยนะคะ top frame เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงเพิ่มลุคพรีเมียม ส่วนของ bottom case จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ส่วนตัวเฟสใช้มาตั้งแต่ วี หนึ่ง แล้วก็ค่อนข้างพึงพอใจกับงานประกอบของเขามากๆ โดยตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายจะมีประมาณ สาม สีให้เลือก อย่างสี Original ก็จะเป็น Lunar Grey แล้วก็ตอนนี้มีสีขาว Ionic White และสีใหม่ล่าสุด Basalt Black จะบอกว่าเขาดีไซน์ได้พิถีพิถันมากนะทุกคน ถ้าแกะชิ้นส่วนด้านในออกมาวางเรียงกัน ก็จะเห็นว่า plate โฟมเวียน พี ซี บี เขาจะคุมธีมสีเดียวกันล้อไปกับเวอร์ชันสีที่เพื่อนๆเลือกซื้อใส่ใจมาก พวก detail เอกลักษณ์ของแบรนด์ NuPhy ก็ยังมีอยู่อย่างสองฝั่งด้านซ้ายขวาจะมีไฟ ambient ที่เราสามารถจะ custom mode ไฟเลือกสีปรับความสว่างได้ ยังทำหน้าที่เป็นไฟ indicator ฝั่งซ้ายไว้บอกโหมดการเชื่อมต่อสถานะ Cap Lock ส่วนฝั่งขวาไว้บอกแบตเตอรี่และก็ โอ เอส ที่กำลังเชื่อมต่ออยู่ ตัวโหมดไฟภาพรวมก็จะให้มาเป็น Full อาร์ จี บี วางไฟมาแบบ North Facing มีเอฟเฟกต์ไฟให้เลือกมากกว่า สี่สิบ แบบ ก็ไปเลือกสรรได้ตามใจชอบ แต่ก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงเรื่องของความสว่างตัวไฟ อันนี้ก็เป็น feedback มาตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งแล้ว ใช้งานในห้องที่มีแสงเข้าเยอะๆ หรือว่าตอนกลางวันไฟมันอาจจะไม่ได้ฉ่ำมาก แต่ถ้าอยากเห็นชัดๆ จะเหมาะกับการใช้งานในห้องมืดๆ หรือห้องที่มีแสงน้อย แต่อันนี้เป็นแค่ข้อสังเกตเท่านั้นนะคะสำหรับบางคนก็จะรู้สึกว่าดีไซน์แบบนี้ไม่ต้องเปิดไฟก็สวยแล้ว รวมไปถึงว่าการที่แบรนด์ออกแบบไฟมาเป็นแบบนี้ก็ช่วยเรื่องของการประหยัดแบตชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น หากเราพลิกมาที่บริเวณด้านหลังค่ะ ตัว bottom case ที่เป็นพลาสติกนี้เขาจะทำมาแบบโปร่งแสงนิดนึง มองเข้าไปจะเห็นแผง พี ซี บี รวมไปถึงว่าไฟ backlight โดยตรงกลางมีการตกแต่งด้วยเพจสีเงิน มีฟีดกันลื่นครบเลยค่ะทั้ง สี่ มุม มาพร้อมกับขาประดับเพิ่มได้อีก สอง ขั้นด้วยกัน โดยในส่วนของน้ำหนัก Air เจ็ดสิบห้า V สอง จะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า กรัม ส่วน Air เก้าสิบหก V สอง จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง กรัม คือตัวเลขน้ำหนักนี้มันอาจจะไม่ได้แบบเบามาก แต่ถ้าเน้นเรื่องของความแน่นหนางานวัสดุหยิบพกพาแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากเกินไป อันนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์โอเคค่ะ ถัดมางานวัสดุ keycap จะเป็น พี บี ที คราบมันคราบเหงื่อขึ้นเงาก็จะยากกว่า เอ บี เอส ฟอนต์อังกฤษทำมาแบบ Double Shot ส่วนฟอนต์ไทยเป็นการยิงเลเซอร์ ที่น่าสนใจในด้านการใช้งานคือ keycap ของเขาวาง layout มาเหมือนกับคีย์บอร์ดบน Mac ทำให้ตอนใช้งานแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ แถว F-Row มีไอคอนบอกฟังก์ชันมาให้ครบเลย แต่คนใช้งานกับ Windows พี ซี อย่าเพิ่งน้อยใจไป ในกล่องเขาก็มีแถม keycap ไว้ให้สับเปลี่ยนได้อยู่ สามารถเอามาสลับเปลี่ยนได้ เท่าที่เฟซลองไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ เหมือนตอนนี้ทาง NuPhy เขาก็จะมี keycap low profile น่ารักน่ารักออกมาอีกเยอะมากๆ สามารถหาซื้อแบบตรงรุ่นมาเปลี่ยนกันได้เหมือนกัน ส่วนใครอยากใช้ normal profile เอามาเปลี่ยน keycap ได้ไหม ตามหลักการแล้วก็สามารถใช้งานได้นะคะ แต่เฟซก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าระยะ travel อะไรต่างๆ มันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น low profile เหมือนเดิม feeling กดต่างๆ มันก็จะหายไปด้วย ใช้แบบ low profile keycap เนี่ยจะเหมาะสมมากกว่า ถัดมาโหมดการเชื่อมต่อรองรับเป็นแบบ tri-mode ถ้าใช้คีย์บอร์ดหลักประจำโต๊ะ เน้นพิมพ์งานเล่นเกม delay ต่ำๆ เฟซก็แนะนำว่าใช้งานผ่านการเสียบสาย Type C จะตอบโจทย์มากที่สุด แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการชาร์จแบตอีกด้วย แต่ถ้าอยากแต่งโต๊ะคอมให้clean clean ไม่มีสายมาระเกะระกะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานเล่นเกมได้อยู่ด้วย ก็แนะนำเป็นโหมด wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จะใช้งานได้ดีเพราะว่ารองรับ polling rate หนึ่งพัน เฮิรตซ์ทั้งคู่ ส่วนสายเน้นพกพาเชื่อมต่อง่ายๆ สลับไปมาได้หลายอุปกรณ์ก็ใช้งานผ่านโหมด bluetooth เนื่องจากมันเปลืองแบตน้อยสุด ความไวในการรับส่งข้อมูลเนี่ยมันก็เพียงพอต่อการใช้พิมพ์งานทั่วไป ถ้าเอาไปใช้เล่นเกมมันก็จะสัมผัสได้ว่ามี delay นิดนึง แต่ก็เป็นเรื่องปกติของเทคโนโลยี bluetooth อันนี้ที่น่าสนใจคือการอัปเกรดมาเวอร์ชั่นสองเนี่ยจะได้แบตจากเดิมที่เป็น สองพันห้าร้อย เพิ่มมาเป็น สี่พัน มิลลิแอมป์หากปิดไฟ อาร์ จี บี จะใช้งานได้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ชาร์จเดือนละครั้งก็ยังไหว แต่ถ้าเปิดไฟ อาร์ จี บี ไปด้วยก็จะเหลือแค่ประมาณ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น แต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ทางแบรนด์เคลมมาคร่าวๆนะคะ การใช้งานจริงของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไป ยังไงตอนใช้งานก็สังเกตไฟที่ตัวคีย์บอร์ดว่ามันแจ้งเตือนเราหรือยัง ฝั่งของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ยู เอส บี-C จะให้มาอยู่ที่ริมฝั่งซ้าย ส่วน Toggle ที่เอาไว้เลือก โอ เอส แล้วก็โหมดการเชื่อมต่อจะวางมาอยู่ที่มุมบนฝั่งขวา โดยในการเชื่อมต่อ bluetooth นะคะ อาจจะมีขั้นตอนเพิ่มนิดนึง ให้เรากดเลือกโปรไฟล์โดยการกดฟังก์ชันบวกเลขหนึ่ง สอง สาม ก็จะเลือกได้ทั้งหมด สาม โปรไฟล์ และหากต้องการใช้งานในโหมด Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และสลับง่ายๆ ก็สามารถกดฟังก์ชันบวกปุ่มเลขสี่ แค่นี้ก็จะสามารถสลับอุปกรณ์ไปมาได้อย่างสะดวกที่สุด มาดูกันต่อเรื่องของสวิตช์ด้านใน พอเป็น Mechanical Keyboard Low Profile สวิตช์ก็จะเป็นแบบ Low Profile ตามไปด้วย เป็นปุ่มสั้นระยะ Active ตื้น กดติดง่ายช่วยให้พิมพ์ได้ไว Feeling คล้ายๆกับแป้นพิมพ์โน้ตบุ๊ก โดยตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายในไทยจะมีสวิตช์ให้เลือกอยู่ สอง แบบ ก็คือ Gateron Red สองจุดศูนย์ และ Gateron Brown สองจุดศูนย์ แตกต่างกันตรงที่ Red เป็น Linear Switch กดแล้วเป็นจังหวะเดียวแรงต้านกลางๆน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า กรัม ส่วน Brown คือสวิตช์ tactile กดแล้วจะมีจังหวะกึกๆ หรือว่า สอง จังหวะ ช่วยเพิ่ม feeling ในการพิมพ์ แล้วก็น้ำหนักแรงต้านจะมากกว่าอยู่ที่ ห้าสิบห้า กรัม ส่วนโทนเสียงที่ออกมาจะได้ตอกทั้ง สอง แบบเลย เลือกที่ feeling ที่ชอบกันได้ ตอนที่เฟซ unbox ให้ดูภายในกล่องเขาก็จะมีสวิตช์ demo มาให้ถึง สี่ อัน มี tactile สอง แล้วก็ linear สอง ยังไงเดี๋ยวจะขึ้นสเปคไว้ให้ตามนี้ ตัว demo นี้เพื่อนๆสามารถจะเอาไปเปลี่ยนไว้ตรงปุ่มที่ใช้งานบ่อยๆได้เลยนะคะรวมถึงว่ายังได้ลอง feeling ใหม่ๆ คิดว่าในอนาคตเดี๋ยวทาง NuPhy Thailand น่าจะมีตัวนี้มาจำหน่ายเพิ่มเติม ใครชอบอันไหนก็เก็บตังรอกันได้ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดมีการรองรับ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ แต่จะรองรับเป็นสวิตช์ Low Profile สาม pin เท่านั้น แล้วก็ต้องดูตำแหน่งขาทองแดงให้ดี เพราะว่าสวิตช์บางยี่ห้อวางตำแหน่งมาไม่เหมือนกัน จะทำให้ไม่สามารถใส่ลงไปได้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสวิตช์ของ NuPhy Air เจ็ดสิบห้า V สอง และ Air เก้าสิบหก V สอง ทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟัง Sound Test กันว่าจะถูกใจเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหน เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองฟัง sound test กันไป น่าจะเคลิ้มหลับกันแล้ว ขอมาต่อเพิ่มเติมอีกสักนิดนึง ส่วนของที่อัปเกรดมาใน วี สอง ให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น ก็คือตัวโปรแกรม จากเดิมที่เป็นแบบติดตั้งลงเครื่อง แล้วก็ใช้งานได้แค่ใน Windows ตอนนี้ปรับมาใช้เป็น web-based แล้วเรียบร้อยผ่านเว็บไซต์ วี ไอ เอ หรือว่า วี ใช้งานได้ทั้งใน Windows Mac โอ เอส แล้วก็ Linux แต่หากใช้งานครั้งแรกอาจจะมีขั้นตอนนิดหน่อย เพราะต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ JSON มาก่อน ยังไงพวกไฟล์ต่างๆ เฟซทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้ ส่วนวิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ วี ไอ เอ กดเปิด Show Design Tab จากนั้นอัปโหลดไฟล์ที่โหลดมาเมื่อกี้เข้าไป ตัวโปรแกรมก็จะมองเห็นคีย์บอร์ดแล้วเรียบร้อย โดยฟีเจอร์ที่ให้มาก็จะมี basic อย่างเช่น Key Mapping การตั้งค่า macro ส่วนนี้จะรองรับแค่คีย์บอร์ด Input เท่านั้น ก็ไปปรับเป็นคีย์ลัดได้ตามใจชอบ นอกจากนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าไฟ backlight ปรับความสว่างเลือกเอฟเฟกต์ความไวเลือกสีอะไรต่างๆ ตัวโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ มาถึงใน part สุดท้ายเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังว่า NuPhy Air เจ็ดสิบห้า วี สอง และ Air เก้าสิบหก วี สอง ใช้งานจริงมาเนี่ยมัน work มากน้อยแค่ไหน เริ่มจากจุดที่ชอบก่อนเลยก็คืองานประกอบอ่ะมันดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำมาได้ดีตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งแล้ว แต่ feeling ของตัวนี้มันแน่นมากขึ้น พร้อมปรับปรุงเรื่องขาปรับระดับความสูงที่ติดมาในคีย์บอร์ดแล้ว ส่วนด้านการใช้งานที่รู้สึกว่าแตกต่างจริงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะ และถ้าไปเทียบกับ low profile keyboard หลาย ๆ รุ่น ให้มาอยู่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บ้าง ดีขึ้นหน่อยก็ประมาณ สามพัน มิลลิแอมป์บ้าง แต่รุ่นนี้ให้มาถึง สี่พัน เลยทำให้การใช้งานไร้สายสามารถอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น โหมดการเชื่อมต่อก็มีความเสถียรมากขึ้น แต่แอบ delay ในบางจังหวะถ้าเกิดใช้งานในโหมด bluetooth สามารถสลับโปรไฟล์ได้ไวเหมาะกับคนที่มีหลาย ๆ อุปกรณ์ และที่ต้องชื่นชมเป็นพิเศษก็คือเรื่องการออกแบบมาให้รองรับ Mac โอ เอส คือคีย์บอร์ดทุกรุ่นที่เราบอกว่ามันรองรับ Mac อ่ะมันใช้งานกับ Mac ได้จริง ๆ แต่มันจะมีไม่กี่รุ่นที่ให้ปุ่มฟังก์ชัน การกดเรียกใช้งานต่างๆ เหมือนกับคีย์บอร์ด Mac จริง ๆ ทำให้คนที่ใช้เนี่ยไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ แล้วก็ตัวโปรแกรมเปลี่ยนมาเป็น web-based แล้ว อันนี้ก็คือสะดวกขึ้นมากๆ แต่ส่วนข้อสังเกตก็จะเป็นเรื่องของไฟ backlight ที่ไม่ค่อยสว่าง ซึ่งเป็นมาตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งแล้ว ตัว part โปรแกรมแม้ว่ามันจะใช้งานได้สะดวกขึ้นจริง แต่บาง option การตั้งค่ายังไม่ได้หลากหลายสักเท่าไหร่ อย่างเช่นไฟ Ambient จิ๋วๆ ก็ต้องกดผ่านคีย์ลัดบนคีย์บอร์ดเท่านั้น หรือการตั้งค่า Sleep Time ก็ต้องกดผ่านคีย์ลัดเหมือนกัน ก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูค่ะ อันนี้เป็นแค่การใช้งานจากส่วนของเฟซเท่านั้น หากใครสนใจตอนนี้ทั้ง NuPhy Air เจ็ดสิบห้า V สอง และ Air เก้าสิบหก V สอง มีวางจำหน่ายในไทยแล้วเรียบร้อย และราคาของ Air เจ็ดสิบห้า V สอง อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และ Air เก้าสิบหก V สอง อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท โดยทุกรุ่นมีรับประกันศูนย์ไทยจาก NuPhy Thailand หนึ่ง ปี เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิป รวมไปถึงว่า Product Tag ที่มุมซ้ายล่างเช่นเดิม ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจเลือกซื้อกันได้ง่ายมากขึ้น ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย